สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆคนนะครับ วันนี้เราร้านสมหวังนะครับอยู่กันที่ อำเภอพัฒนานิคม ซอยสิบแปดครับ ชวนเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูการวิทน้ำวิทท่อแรงดัน หน้าแปด ตัวที่เห็นในคลิปนี้ ตัวนี้ ยาวหกเมตรนะครับ ส่งผ่านท่อ ผ้าใบนะครับ ที่ท่านเห็น ไปดูทางน้ำออกกันครับ ตอนนี้ส่งส่ง ผ่านท่อผ้าใบ หน้าสิบสองนะครับ
รู้เรื่อง อากาศลมดีๆก็ร้องเพลง ก็ขึ้นมาก็ดีอยู่ไม่ได้
เพื่อนสมาชิกท่านใดสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมคุยกันครับ เราร้านสมหวัง อยู่ตลาดสำงามอำเภอหันคา จังหวัดชัยนาทนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สาม ศูนย์ สาม เจ็ด สินค้าคุณภาพนำส่งทั่วไทยครับ